โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เรามาดูคร่าวๆกัน อันนี้เป็น part ของ listening โอเค ก็จะมี 4 section อันนี้เป็นตัวเฉลยที่อาจารย์ทิชาทำไว้ให้นะคะ โดยเราใช้หลักการของ critical thinking การคิดวิเคราะห์นั่นเองค่ะ มาดูกันเพิ่ม section 2 อ่ะดูอันแรก section 1 เนี่ย ค่อนข้างง่ายเลย section 1 เนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะเราต้องพยายามทำ section 1 เนี้ยให้ได้เต็มให้ได้ คำศัพท์ก็จะง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ชาจะสอนการ critical thinking ให้เพิ่มทีนี้ section 2 มันก็จะเริ่มยากมากขึ้น ต้องมีการคิดวิเคราะห์ แล้วมันก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่แบบด้วยว่าเราจะได้แบบแนวไหน อย่างเช่นเป็นแนว multiple choice แนวแผนที่แล้วแต่เลย คราวนี้อ่ะอันนี้อาจจะเป็นอย่างเติมคำได้ยินเราเติมคำลงไป section 3 ยากมากขึ้น อันนี้เขาจะเป็นเรื่องพูดขึ้นมา แล้วก็จะดูซิว่าอ๋อมีข้อไหนให้เลือก 2 ข้อที่เขาพูดถึงบ้าง อันนี้เป็นลักษณะตัวอย่างนะคะแล้วก็มีการให้จับคู่เหมือนกับว่าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างเช่นพูดถึง booklet แล้วก็คือจะไปเข้ากับส่วนของ source information อันไหน นี่คือให้ดูสไตล์ก่อน และอันนี้เป็นตัวเฉลยของอาจารย์ทิชา ก็จะทำ critical thinking ให้ดูอย่างละเอียดด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูปึ๊บปึ๊บเห็นปะมีการใช้ critical thinking อย่างละเอียด โอเค กลับมาค่ะ โอเคค่ะ ถึงนี้ section 4 เรื่องนี้อาจารย์ทิชาค่อนข้างชอบนะ ในส่วนตัวคือเหมือนค่อนข้างถนัดเพราะ background เป็น science เรื่องนี้พูดถึง nanotechnology โอเค แล้วอันแรกส่วนแรกเขาเป็น multiple choice แต่ว่า section 4 เนี่ยมันจะยากนิดนึง มันจะคล้ายๆกับเราฟัง lecture ในมหาวิทยาลัย หรือว่าฟังพวกข่าวต่างๆ มันจะเป็นแนวแบบ academic อะค่ะ ใช้ critical thinking อีกแล้วนะคะ มีการคิดวิเคราะห์ให้เรียบร้อย อันนี้เติม one word only เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ nanotechnology อู้ซึ่งสนุกมากเลย ซึ่งวันนี้เด็กๆ จะได้เรียนไปด้วยกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะสอนพวกเรานะคะ ในการฟัง listening ว่าฟังอย่างไรนะคะ เราจะทำให้เราได้band 7 up อย่าลืมส่วนนี้ค่ะ คือส่วนของ ส่วนนี้คือส่วนของ transcript เราต้องกลับมาดู transcript ด้วยเช่นกันนะคะว่ามีคำศัพท์คำไหนไหมที่เรายังไม่รู้ เราก็ใช้หลัก critical thinking อย่างเช่นเวลาเราฟังเนี่ย เวลาเราฟังปุ๊บเขาจะพูดมาประโยคแบบนึง แล้วก็คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือเราเห็นในข้อสอบเนี่ย มันจะมีการลิงก์คำกัน แล้วก็มีพวก structure grammar เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ไม่ยากมาอยู่ที่การฝึกอ่ะแต่ว่าอย่าลืมเด็ดขาดก็คือกลับมาดูที่ transcript ด้วยเช่นกันนะคะ และเช่นเดิมอาจารย์เดชาก็ทำโน้ตไว้ให้แล้ว อันนี้เป็นเฉลยของอาจารย์เอง อย่าลืมนะคะทุกคน IELTS สอบ IELTS ในภาคของในส่วนของการฟัง listening มี 4 section ถูกไหมคะ แล้วในตัวของ IELTS เองเนี่ยก็มีการสอบแบบ 4 skill ก็คือ listening การฟัง reading การอ่าน writing การเขียน แล้วก็ speaking การพูด แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสในส่วนของ listening ซึ่ง listening เองก็มี 4 section ตามที่บอกไปเมื่อกี้ section ที่ 1 จะค่อนข้างง่ายสุดตรงไปตรงมาไม่ต้องใช้ critical thinking อะไรมากมาย เป็นเรื่องทั่วๆไปเราต้องทำ section ที่ 1 ให้ได้เต็มให้ได้นะคะ หรือไม่ก็ผิดแค่1 section 2 ก็เริ่มยากขึ้นใช้ critical thinking section 3 critical thinking ยากมากขึ้นเช่นกัน และ section 4 ก็เช่นกัน critical thinking แล้วก็มักจะเป็นแนวคล้ายๆกับการฟัง lecture หรือฟังข่าวนะคะ lecture ก็เป็นพวก academic นั่นเองค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ bye
Myself a lot about the education system here much different from Asia, but I feel like I had great experience both study life. I know about KOI from our website, like a Thai community in Australia. I found that the lecture here are very professional, and I found like an English and Research Center with Dr. Melanie is very useful, which encourage students to improve their academic skill because I can apply the knowledge for my work.